ก็ค่ะกิ๊ก
คนบ้านนาสวัสดีครับ อันนี้ คือเจ้าของเพจเด้อเอ้าคือใส่มือคือว่าเอาผ้าถุง บ่ย่านติ
อะ
บ่
พี่แค่เดือนเนี่ยนะ
ถุงพลาสติกก็มีแหม
เนี่ย
<laughs> หา แรงนี่เดี๋ยวหาไอ้ ขี้กระเดียนไปใส่เบ็ดกันครับมื้อแลงเดี๋ยว เป็นรีวิวใส่เบ็ดเด้อครับเด้อ
ดึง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 
บอนเอาถุงพลาสติกก็ได้ครับบ่ต้องใส่มือดอก
เอามันบ่ได้อรรถรส
ครับเอาตามสบายเอา ครับถือโอกาส มันพรวนดินรอบขอบ ไอ้นั่นเอาต้นหอมต้นนั้นมันนะ
เอาติ
<laughs> เอา พรวนดินรอบๆอัน ต้นบักฮุ่งนี้ว่ามันหาขี้กระเดียนอย่างเดียวเด้ เฮ็ดคือต้นนั้นไหมเห็นว่านั่นต้นนั้นก็
อ๋อ
พรวนเป็นวงกลมซื่อๆแล้วก็ไปต้นใหม่ ถ้าพรวนไปเรื่อยแต่ว่าบ่ซับบักฮุ่งเด้ เอาแต่หน้าดินก็พอครับมันบ่อยู่เลิกดอกมันอยู่ตื้นๆนั่นๆๆเห็นบ่ อยู่ตื้นๆ โอ้ยกระซับดีๆก็แน่มันสิขาด มันสิขาด นะครับ โอ้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องแต่ผมก็ใส่ถุงพลาสติกเพิ่นนี่ใส่มือเด้อ <laughs> เอา
วันนี้พอกับคน เอ้ยช่องคนบ้านนาเด้อค่ะมื้อนี้สิพามาใส่เบ็ด ปลาคอใหญ่ สิได้หวก
สิเบ็ดปลาคอใหญ่คือจะสิเบ็ดปลาหยังล่ะ
อันนี้
เนี่ยยังตา
เบิ่งดวงเบ็ด
ยางระวังเลยนี่เด้อ
ปกติเราบ่เคยใส่ดอกกันอันสั้นๆจังซี่
เอาคือสั่นแท้
น้อยๆจังซี่ ปกติเราเบ็ดจังซี่มันสิบ่หมาน
เอา
แต่ว่าสิใส่ลองเบิ่ง
มันสิหมานบ่
มันสิหมานหรือบ่หมานสิมาลุ้น
มันเป็นน้ำข้นมันบ่เป็นมันเป็นน้ำเบ็ดมันบ่ได้เป็นน้ำข้นแต่
บัดนี้ให้หน้าให้นี่เดือนที่แล้วนี่ก็แห้งบ่มีน้ำ ฝนตก 2-3 มื้อมานี่มีน้ำมันสิมาลองใส่มันสิมีปลาบ่
ให้ถือยังให้
เอาลองเบิ่ง
เอาเบ็ดสั่นมันใส่หยังวะ ปกติเขาใส่หยังเขาคือเฮ็ดสั่น
เบ็ดกบ
ก็ใส่ปลานี่ล่ะแต่ว่าแล้วแต่คนที่เฮ็ดแล้วแต่ผู้เฮ็ดสิเฮ็ดสั้นเฮ็ดยาว แต่ปกติแล้วผู้เซียนเบ็ดเขานี่เขาสิว่าเฮ็ดจังซี่เขาสิเฮ็ด
ยาวกว่านี้
ยาวกว่านี้
ให้มันติดมันก็ พันรอบอ้อมแล้วนี่
โดยมากมันเอา ลองเบิ่งหมานบ่หมานก็รู้ละมื้อนี้ นี่หลังแรก
หลังแรก เอาอย่าไปเหยียบมันผักอีตู้อันนั้นจังนั้น
ประมาณ 2 ทุ่ม ทุ่ม 2 ทุ่มมาเบิ่ง
มายาม
พยายาม ตอนนี้ใส่ไปก่อน
รุ่นเอาเพราะว่า มือว่านมือก้อนกับป่าบืน
ให้ถือยังไงปะ
มันอาจสิหลุดลงมานี่ละซุมหนึ่ง
เที่ยงวะ
เที่ยงอยู่
มันก็สิหมานน้ำปูถือเบ็ดนี่ล่ะ
ลองเบิ่ง ใส่มันเป็นตัวขี้เดียนใส่เป็นตัว ใส่แบบนี้เสียบแบบนี้ เอาปล่อยมันจังสีเลยบาดนี้ให้มันดิ้นเลย
มันบ่แข็งติตา
จำไม่แก่นก็ลองเบิ่ง จำได้บ่ล่ะ
จำได้
ได้
จำไว้ได้มาเอาขั้นเบ็ดมาที่มาเรื่อยๆบาดนี้ ไอ้นี่สูงที่สุดละ
เป็นหยังก็ต้องใส่น้ำให้น่ะ
ยามนี้มันต้องใส่น้ำไห้หน้าเพราะว่าป่ามันจะขึ้นน้ำไห้หน้า มันจะขึ้นหากิน
ปลาบืนจ้ะ อันนี้คือหอมเลยจ้ะ
มันบ่เอิ้นปลาเบือนดอกมันเอิ้นฤดูมัน
หอม หอมปะ อันนี้คือหอมหอมปะ
เอิ้นฤดูของมันขึ้นมายามนี้
เข้าการทานดุนะ ได้บักฮุงได้ก้นได้เบ็ดปะ
ได้ครับได้อยู่
เดี๋ยวจำได้นะ
สามหลังแล้ว
ไปเด้อจำได้
มันดวงเบ็ดมันขั้นเบ็ดมันสั่นมันจำยาก ใส่ให้เดี๋ยวนี่พ่อจะนี่ที่ ดวงเบ็ดเป็นตาหายากเลยเด้ดวงเบ็ดนี่
โอ้ สูตร งูแล้วตีนเฮือมันตีนโจรทั้งใดย่างอยู่
อ๋อ
ขูดไม่ยังไดนี่แหละบ่แต่สมัยก่อนเขาก็ใส่น้ำจังซี่ล่ะเพิ่นบ่ใส่ดอกกันในสา
อืม
ใส่ตามให้หน้านี่
โอ้บักฮุงบักฮุงเงินล้านเด้ตา ตา บักฮุงเงินล้านฝีมือคุณตาปลูกบักฮุงเงินล้านจ้ะ ใบด่าง
<chuckles>
ถ้าเบ็ดมันดึงถ้าปลาดึงลงนี่สิบ่เห็นเลยนี่ต้องเบิ่งระยะนะ
อืม
จ้า มาย่ำเกี่ยวเขาวะติ
โอ้คันยามกลางคืนก็สิบ่เห็นแหล้วอาจสิบ่เห็น
เนี่ยต้องเบิ่งระยะเบ็ดเอา
อืม
เออเออเออ
ไป
เออ
เออ
ปลามันจะขึ้นนับจังซี่แหละ
เอาอันนี้ดิ
เอามันคือตื้นแท้อันนี้ตื้น
ป้าอันนี้เป็นกันนั่นอยู่ดิ
อันนี้หนาแรง
มันก็จังสิบืนบ่ขึ้นดอกท่าน มันกูแท้มันสูง บืนขึ้นมาได้ก็เก่ง
ได้คือกันหมด
อ๋อจังสิเก่ง
ไปได้หมด นี่ละมองมันขึ้นกินดีปลา ลักษณะอังซี่ล่ะ
หญ้า
อืม
มีหญ้ามีหญ้าของ
ตื้นๆจั่งซี้
มันตื้นๆนี่แหละมันบ่
อ๋อ
ปลาหยังตาส่วนมาก
ปลาดุกปลาคอ
ที่หลักๆมันบ่
หลักๆก็คือปลาดุกปลาคอปลาเข็ง
เพราะว่า
ที่มันอยู่นำ
พอมันบ่มีเด้ไร่นาเปล่าเด้นี่มันบืนมานำสาเด้นี่
เหมือน
ปลาบืนสาก็ต้องเป็นปลาใหญ่ ปลาแข็งแรงแล้ว
หา
นี่ละครั้งแรกว่าเคยใส่เทียให้นี่
หมดเอา
ถ้าเป็นทงหน้ามา
อืม
นี่ละครั้งแรกถ้ารุ่นเบิ้ง อันนี้ถือคือบ่ถือ
อะไรแนวอื่นบ่ปวดให้เด้อ
บ่มี
ป๊าด
อย่างมากก็งูด่างแห
มากินยาชีกเดียนงู
อืม
กินยายเขียดนั่นล่ะ
บอกเลยว่า
มันกินแต่เหยื่อเขียด
บ่มีคำว่างูกินชีกเดียน
<laughs> ติ
นอกจากเงี้ยเขียด
หามันหากินยากเด้ซุมื้อนี้กินหมดแล้ว
ถ้าเหี้ยเขียด เนี่ย
ต้อง
มันเป็นเส้นเดียวกับเส้น
ยามเบ็ดจักทุ่มตา
เดี๋ยว ขั้นเบ็ดมันซ้ำกันกับอันเส้นอัน
เส้นหญ้า
เส้นหญ้า
สีเดียวกันนะโลด
ยามคืนแล้วสิเบิ่งยาก
มันน้อยโพดอีหลีตาขึ้นหน่อยแต่
มันยากเลยล่ะ
ต้องเอาไฟนั่นมานำบ่เป็นหยังเฮามีไฟอันอี
แต่ว่าเฮ็ด
เอา
โมงอยู่
ของอ้ายแต่
โอ้ยแต่มันของพ่อสมาธิเฮ็ด
นั่งก็ว่าอยู่ไอ้วัด
เคยเฮ็ดดอกเบ็ดจังเสีย
ปกติว่าคอยาวๆไหม
บ่ค่อยวัด <chuckles>
เบิ่งเบ็ดดู
เคยเฮ็ดดอกเบ็ดแบบนี้
เพิ่นเฮ็ดแบบประหยัดสายติหรือจั่งใด
เฮ็ดเบ็ดคือจังไม้ไผ่เฮามีหน่อยนี่เนาะ
เออ สีกไม้ไผ่
ถ้าได้ก็แสดงว่าปลาหลายเติบเด่น ถ้านั่น แสดงว่าปลาหลาย
ปลาเขางาม อันนี้
เพราะคันเบ็ดดวงเบ็ดว่าเขาสูตรเป็นไง
คือคุณตาต่อไปก็สิเป็น
โอ้ย
ยุง
หมด
หมด ต่อไปก็สิเป็นคุณตาก็สิได้ออกกล้องดูๆเลยตา เพราะว่าช่องคนบ้านนา คุณตาสิมี การนำเสนอเรื่องราววิถีบ้านๆเฮาหลายหลายอย่างเพราะเพิ่นเป็นคนผู้เฒ่าแต่เก่าแต่ก่อน <laughs>
ผู้เฮ็ดผู้พาสร้าง
บ่เห็นผู้สร้าง
อันนี้คือหยังผู้นำก้นตินี่
ตาเบิ่งดู
หมดเด้อหมด
เดี๋ยวเรามุม
ยกขาบ่อยๆเอา
ขึ้นดี
เห็นบ่นี่หมด หมดหลาย
ขึ้นดีจริง
หมดหลายหมดหลาย
นี่ค่ะเด้อ ตาก็ได้ยากมดกัดกัดแสบก็แสบคันก็คัน
ประมาณทุ่มหนึ่งได้
ทุ่มหนึ่ง
มารุ่น
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งก็ โอ้ก็ เข้าไปนี่ก็อาบน้ำออกมาเลย
ประมาณทุ่มหนึ่งมารุ่นเลย
ยาม
รอบทุ่มหนึ่งนี่เพิ่มรอบทุ่มหนึ่งอาจจะมาใส่เงี้ย
เอ้า
มันต้องยามจักรอบ
อันนี้ฮอยผู้ใดมากลนี่หรือว่าหนู
หนู
หนู
ไปฮักแปลวหนูบ่นี่
หูหนู หูหนู
หนูก็เห็นจนฟอดหนูเห็น
อ๋อคนเล่น
แบตเจ้าของเดียวบ่
เรืออยู่ครับ
ไปตัดเอาไปชาร์จไปชาร์จ นี่ค่ะโอ้ยว่ามันนุ่งกัน
ได้อยู่ อันมือถือนี่ถ่ายได้ถ้าบ่ฮ้อนบ่หยังก็ เป็นชั่วโมงอยู่
เอาตะกี้นะเฮามองนี่เฮาติดกับหน้าผู้ใดก็อีกอันมองนี่แม่พอ นี่แม่นี่แม่นั่งจำไม่ได้
สิแม่นอยู่เดะนี่
ติดอยู่นั่น
เนาะ
เหรียญ
นี่
<coughs> ต้องเป็นซุมหนูซุมเห็นติจันฟ้อนติ มาขุด
หนู เห็นจนฟัน
พวก
ตัว
อยู่
หนูพวกยังนี่
ใหญ่เดะนี่
มันไก่โพดบ่
เนี่ยจังสิหาจังสิเบิ่งง่ายแน่นี่
ไก่จั่งใดนี่ก็ไร่นาเราอ้อมก็อ้อมไร่นาแหล้วเนาะ
บ่แม่นกล้องพี่กับตาแหมมันไกลกัน
อ๋อมันเห็นชัดอยู่ครับ
คนสิมาเบิ่งใกล้ๆ
ดิ
คลิปนี้เราก็นั่งบ่ม่วน
ขอ
น้ำกว่า
ท่านผู้ชมเลยแม่นะ
ผู้หนึ่งใส่เรื่องหนึ่งผู้หนึ่งไปเรื่องหนึ่งนี่เนี่ย
มันตามันเอาพาไปเก็บเห็ดน้ำตาเด้อมื้ออื่นเช้ามาเด้อ
ใส่
เดี๋ยวเบิ่งฮอยปลา เบิ่งฮอยปลามันขึ้นมาพุ่น
โอ้แม่นอีหลี
อ๋อเนี่ย
ขึ้นมันสิ ขึ้นมาตลอดเลยมันสิไปอยู่ไฮ่ใดเท่านั้นเลย
เอาตาบ่เอาให้ล้างน้ำติ
พูดแล้ว ขึ้นก็ต้องขึ้นให้นี่
ขึ้นมาอยู่ไฮ่นี่แหละ
ตามธรรมชาติป่า
เพราะน้ำแห้งแล้วอันนี้เปิดน้ำใส่เลยเนี่ย
อันนี้มันไหลลงตัวนี้
เอาไปทางนี้
ขึ้นจากที่ อ๋อถ้าปลาบืนอ้าวฮอยนกตัวนี้
ห้อยนกมากินปลา
ฮอยนกไม่กินปลา ถ้าบืนมันก็จะขึ้น
เดี๋ยวฮอยปลาบืนมันเป็นแบบนี้ล่ะ
อ๋อไป
ใส่
นี่ไปน้ำน้ำมัน
นี่
ฮอยเป็นแปลน
มันมาบืนใหม่เด้ตอนนั้นมากล อัดกันแท้อยู่นี่มันนั่นละ
อ๋อมันเป็นโอ้มันป้า
นี่
แสดงว่าปลานี่ขึ้นตลอด
เดี๋ยวแสดงว่ามัน แม่นคือตาว่าอีหลีมันสิขึ้นมานี่
ขึ้นไปหัน กะทินี่ละให้นั่นละ ให้ที่พ่อใส่เบ็ดนั่นน่ะ เพราะว่าป่าต้องขึ้นที่ไปตามลำสายน้ำ
ต่อไปต้องเอาต้อง
ทางพุ่นบัดนี้เฮา
ต่อก่อนเราต้องเฮ็ดวิธี
นาคันแท้น้ำ ใส่นาคันแท้คันนี้
เอาหน้าคันแท้
ใส่เหนียวจากลังก่อน เดี๋ยว ใส่เบ็ดแล้วเปิดน้ำใส่ให้นี่
ปวดท้องบิด
น้ำแห้งลงแล้ว
พอมีน้ำเขาก็เปลี่ยนจากเหลืองเป็นเขียวแล้ว
ถ้าทางนั้น ทันบ่มีหยานงามแล้ว
เป็นต้นเขาแล้ว เขางามแล้ว
ปลาดุกคุณ ปลาผู้ใดมาเหยียบนี่ตายยังบียังบี
มด หวยมด อ๋อเอาฟังนี่น้ำ ฟังนี่น้ำลึก
ระวังเด้อนี่เบ็ดเด้อน่ะเบ็ดเด้อ
ไปเรื่อยๆ ถ้าถือปลาดุกเป็นตะเบิงเลย ใส่ปลาเขาโอเค
คิดนะ
คิดยากผู้แก่ไปแล้ววันนี้ <laughs> สิได้เอาถุงมือมานำบ่เนาะ
ให้มันถือก่อน
เอาสิ
ให้มันถือก่อน
เก็บบ่เป็นเนาะปลาดุก
ให้มันถือก่อน
คิดยากไปแล้ว
เอาคิดยาก คิดยากว่ามันสิถือหรือบ่ถือ
เล่าเบ็ดตุ่มใส่กันเล่นว่าไหมนะ
ระวังเด้อเบ็ดคมๆเลย
โอ้แค่ถือเบ็ดซื้อก็ถือเบ็ดปัก <laughs> เจ็บปะ โอ้เจ็บปะปะติเลือดออกเลยใส่ได้เบิ่งดู แอลกอฮอล์อยู่ถึงหน้า
เออบ่เป็นหยัง
เอาแอลกอฮอล์ไว้ก่อนฆ่าเชื้อ
ปาด บ่ต้องย้านเด้อว่าปลาสินั่นบ่ คมแห้ง
เบ็ดดวงเบ็ดแล้วมันดีแต่ว่าเสียที่แต่ว่าคันมันสั่น
นี่ขี้กระเดียนเอาน้ำมันข้นบักฮุงเลยนี่มาเสียหยาพร้อม
โอ้สิได้ก็ได้เอาคือปวดแท้
ปวดแล้วนะดวงเบ็ด
ปวดตัวดิเบ็ดนี่
ปาดปวดให้ก็ยังตอดเอาโลดวะ
จะโมงแล้วไหมนะ
คมๆนะเฮ็ดตัวคมๆเลยค่ะ
จะโมงแล้ว
5 โมงครึ่ง
เบิ่งนาฬิกา
สวัสดีค่ะ
5:30ครับตอนนี้ช่องคนบ้านนาครับอยู่ทงไฮ่ทงนา ค่ำแล้วตะเวนกำลังสิตกดิน ช่วงนี้เป็นเวลา5:30ครับ ใส่เบ็ด ปลาดุก ปลาค่อ เหยื่อขี้ไก่เดือน
แนมมึงนะโอ้ยมันคัดหน่อยคัดนิด
หน่อยอีหลี
เป็นตาหายากอีหลีคือว่าล่ะ
ก้อยเบิ่งอีหลีแล้วผู้หนึ่งใส่ผู้หนึ่งหานี่หายากเลยเด็กกันเบียดแบบนี้
สิได้อันเอาอิหยังก็ไม้ตีไปนำทาง
ขนาดตียังไม่เห็นได้ปลาดึงลงบ่เห็นจำได้นี่
อ๋อจบเลย
คันดึงเบ็ดจมเนาะ
เดี๋ยวสิกะระยะเอาอยู่เพราะว่าพ่อใส่ระยะเดียวกันอยู่
เพราะว่าใส่เป็นระยะระยะไว้อยู่ดอก
เบิ่งห้อยตีนพ่อ
คันมันช่วงห่างก็คือ แต่ว่า
แสดงว่า ไปแล้ว
หักขามแล้ว
ปลาดึงไปแล้ว
ก็สิได้จอบเบิ่งหมดทุกคันเลยนี่ตาแต่ค่าอยู่มันก็บ่ได้ ถ้าแม่นไปใส่อยู่เซิร์นนี่บ่เห็นแน่นอนเลย จำบ่ได้ อันนี้ลืมแนะนำว่าคุณตาเป็นนักใส่เบ็ดมืออาชีพเก่าสมัยก่อนไปใส่ยูเซอร์แม่นบ่ตา ไปนอนค้างคืนตา
แม่น
ได้เทื่อละจักโลตา
แค่10 กว่าโลก็ได้ 20โลก็ได้
10กว่าโล ตาใส่จักหลังเกาะสมัยก่อน
100 100 200
ไป200เหี้ยยังตา
เนี่ยเขียด
เหี้ยเขียด
เนี่ยเขียดเนี่ยได้มากก็เนี่ยเขียด
นอนตั้งไหนก็บัดนี้
เนี่ยขี้เดียวไม่ค่อยใส่
เวลาไปเสื่อนไปนอนอยู่ไสบัดนี้ ใส่แล้ว
นอนน้ำรถ นอนน้ำเถียงหน้า
ว่ารถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์ กลางมุ้งนอนพระลานหิน
เอามุ้งไปกลางฝนตกกันนอนแบบเปียกๆ
ฝนตกก็นอนตากฝนแหล้ว
ตีนกัดเปีย
ปลาอิหยังบัดนี้อยู่นำเซิน
ปลาคอ
ปลาข่อ
ปลาคอมีแต่ปลาคอใหญ่พุ่นละเนี่ยเขียดเนี่ยปูมีแต่ปลาคอใหญ่
เราเวลา
กำลังสุดท้าย
มันได้เด้อ
ครับอันนี้ก็ ใส่เบ็ดมาประมาณ20กว่าหลังแล้ว ครับ สองไหนาล้วนๆอันนี้ก็ อ้อมใส่อ้อมไหนามื้อนี้มาเบิ่งว่าปลาในไหนาสิพอมีบ่เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องว่าซั่นเจอช่วงพายุ โกนเซินนะครับ มาบ่หันปลาบืน อันนี้รุ่นปลาบืนครับว่าไหนามันสิมาเข้าไหนาบ่ถ้าเข้า มันสิกินเหยื่อขี้ไก่เดือนนำบ่ ปลาข่อปลาดุก ปลานิลปลาตะเพียน ครับมาเบิ่งว่าปลาใดสิบืนได้หลายกว่ากันนะครับหรืออาจสิ บ่มีปลาเลยครับนี่เดี๋ยวมาลองลุ้นอีกเทื่อหนึ่งครับ
มาอีกหลังหนึ่ง เอาพูดแล้วทารุ่น
ตานะ
เออ
บัดนี้ใส่แล้วทารุ่นรอบค่ำรอบนี้ใส่ ไว้ก่อน ทารุ่นว่ามันสิได้หรือบ่ได้สิได้จักโต รอบค่ำ รอบค่ำกับรอบเช้าอีก
ท่านได้เตรียมอันนั้นอยู่ตัวนี้แนวใส่คุคือหยังบ่คือ ต้องเป็น
เอาแล้ว สุดท้ายเรียบร้อย
เรียบร้อย
วันนี้คาถารุ่นหมดแล้ว <coughs> รอบทุ่มหนึ่ง ว่ามันสิ เป็นยังไง แล้วก็รอบเช้าอีกรอบนึง
ครับพี่น้อง
ได้มากก็สิเป็นรอบเช้า
ไปวันนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกัน ตอนทุ่มหนึ่งเดี๋ยวมายามอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง ค่ำแล้วเด้อบัดนี้ ตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งมายามเบ็ดครับมายามเบ็ด โอ้เหยื่อยังเหลืออยู่ครับ แสดงว่าหม่องนี้บ่มีปลา ปลายังบ่มาฮอดมา ต่อ หลังที่สามก็ยังว่างอยู่แต่มีฮอยนะฮอยเหมือนมีปลามากินอยู่หลังที่สาม ตั้งแต่ยามมานี่มีหลังที่สี่เหยื่อหมดแม่นะ
อีปูกิน
เอาไฟลงต่ำๆเลยครับ เพราะว่ามันจะได้ลบแสงไฟ
เบิ่งรถสิเบิ่งรถว่ามันคือขับมานะ
อันไฟเถียงนาเราติดอยู่บ่เป็นหยังเขาฮู้อยู่ว่ามีคนอยู่
พุ่นน่ะ
คนไม่เก็บเห็น
บ่ครับ บ่ต้องเด็ด
เอาแบบนี้เลยเนาะ
จ้ะ
หลังที่สี่ นับได้ไหมนะว่าเราใส่จักหลัง
ต้องนับ
สี่แล้ว ระวังนะครับอย่าให้ลื่น แม่นางบ่มีไฟเทิงหัวแม่นางเหลียวเบิ่งอันนั่นได้เอาหมดคือกัน แม่นางสามารถเหลียวไปเบิ่งเขาเจ้าทางเทิงได้ครับ ครับพี่น้อง 16
ว้ายได้อยู่ดิ
แม่นางเห็นบ่ เห็นบ่
เฮ้ยขี้ไก่เดียน
นี่เห็นบ่นี่
ขี้ไก่เดียน
นี่แหม
อุ๊ย
16
เอามาตาย
มันดิ้นเองนะนั่นน่ะ
โอ้ยดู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 
เดี๋ยว
โอ้ เดี๋ยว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 
16
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าว
1แต้ม
แต่ว่ายกขึ้นดู โอเค
หนึ่งแต้ม
โอ้ ได้อยู่
ปลดเป็นบ่บัดนี้
เดี๋ยวภาษาใดเนาะมัน
15วะนี่
ค่ะ มาถือให้บ่
ลองอันนี้กัน
ว้าว อันนี้ติดอยู่แล้วนะคะ ติดอยู่แล้วจ้าตัวนึง ปลายังเนาะดึงบักแห้งเลย ได้แล้วค่ะ
อันนั้นหลังนั้น35บ่แม่น
จ้ะ ลุ้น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 เบิ่ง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 ให้เบิ่งให้เบิ่งมันดึง
35
ลุ้นลุ้นลุ้นมันดึง
35
มันดึงยุบยุบยุบเบิ่ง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 บ่ดึงบักแฮงเลย
ปูติ 35
ซู
โอ้ช่อน โอ้2แต้ม
เดี๋ยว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 มันสิหลุดเด้
ลึกลึกอยู่ โอ้ยรุ่นแกบ่เป็นอีกแล้วดิ
เอาใส่เบ็ด
2 แต้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงหนูถ่ายรูปก่อน อ่ะโอเค ว้าว เอาสิได้กินบ่น้อปลาคอ ใส่ อันผู้ใส่ปลาคอใส่เบ็ดกับปลดปลาบ่เป็นเด้อจ้ะ
<laughs> ปลดตัวแรกบ่ได้ตัวนี้ก็สิบ่ได้คือกัน ใจบ่อยากปลดเลยเพราะว่า
บ่ปลดบ่ปลดกันปลดบ่เป็น
มัน สิตาย โอ้แสดงว่ามันบืนขึ้นมาได้อีหลีเลย
อ่ะไปต่อจ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งกัน
เอาบ่อัด
บ่หมายถึงว่า
พอแล้วเด้อ
สิลองปลดเบิ่งกัน
หยุดก่อนเด้อได้ยินเสียงมันบ่อน
41
เดี๋ยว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 
อันนี้ 42
ดูนี่ดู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 ลุ้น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 ว้าวลุ้น
42
อันนี้ปลาอย่างน้อลุ้นเด้อจ้ะโอ้
โอ้
เดี๋ยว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 
หลังที่42ชัตเตอร์ ปลดบ่เป็นด้วยครับบอกไว้ก่อน
เอาก่อนยกขึ้นจังหน่อย
ถ่ายรูปหรือยัง
ยกขึ้นอีกจังหน่อย
ปลดบ่เป็น
โอเค ปุ๊บโอ้ตัวซ้ำกันตัวซ้ำแข้ง
ใส่เด็กใส่ใกล้เคียงกันแสดงว่าขึ้นมาจากสาพร้อมกัน
อ่ะตามนี้เนาะ
42ก็แล้ว
เขียดเห็นเขียดบ่ตอนนี้ จับเขียดใส่เบ็ดโอ้
ใช่ครับ โอเค เอาละไป
ไหนจับเอาบ่เอาใส่เบ็ดแต่
42
ปลาข้อกับกินเบ็ดนี่
นี่ไง
ได้อีก
43
อ๋อ
สุดท้ายแล้วเด้อนี่
ยังมันยังมีอีกตัวเนี่ย
โอ้ใจเย็นใจเย็นเอาใจเย็นใจเย็น43
โอ้ พอก่อนโชว์พอก่อนโชว์
43ถ่ายไปถ่ายแบบนี้เลย
โอเค มา ว้าว
โอ้
ได้จักโตจ้ะ
4
ได้จักโตจ้ะมื้อนี้เฮา อยาก
4แต้ม
ตอนนี้เวลา 3
แต่ตัวนี้ลึกไปไหมบ่แก่ได้บ่แม่นลึก
<laughs> บ่แกกลับไปตัด <laughs> ตอนนี้เวลา 3:15 อันนี้คือเฮามายามเบ็ดเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
เอิ้นยามเบ็ดบ้านภาษาอีสานเอิ้นยามเบ็ดแต่ภาษาอื่นบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังนะจ๊ะ ยามเม็ด ได้แต่ปลาค่อ4โตขนาดส่ำกัน โดยเหยื่อขี้ไก่เดือนเด้อค่ะขี้ไก่เดือนเขาเอิ้นหยังก่อน
ไส้เดือน
ไส้เดือนจ้า ก็สิมายามอีกรอบเช้าเนาะค่ะเนาะ
รอบเช้า
โอเค
เอาพี่น้องเนี่ย แลงนี้ประมาณ 2 ทุ่มได้ใส่ปลาค่อประมาณ 3 ขีด
3 ทุ่ม
ใน 3 ทุ่ม <laughs> ประมาณ 3 ขีด 4 โตพี่น้อง เอาประมาณเขาเรียกว่า 4 แต้มเนาะ 4 แต้ม มันหมานพี่น้อง มันหมาน
ฝาก
พ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเด้อครับ บัดนี้เป็นคนบ้านนาก็สิเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ ไป